วันนี้ครูนุ่นนี่มาให้เกี่ยวกับเรื่องของภาษา นะคะที่การเดียนของคุณนะคะ หรือว่าองค์เทพของคุณเนี่ยเขาจะบอกคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือว่าสิ่งนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเป็นอะไรนะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือองค์เทพในตัวคุณนะคะ หรือว่าการเดียนของคุณนะคะ หรือว่า เรียกว่าเป็นจักรวาลบางคนก็เรียกว่าเป็นจักรวาลนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะ definition ว่าอะไรในสิ่งที่เราเคารพนับถือ แต่สิ่งนั้นนะคะ คือพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าความรักอันบริสุทธิ์ที่มีอยู่จริงๆในโลกนี้ของเรานะคะ แน่นอนค่ะ คุณกำลังฟังนะคะ Mutelugy นะคะ ครูนุ่นนี่สายมูไฮเทคค่ะ ครูนุ่นนี่ไม่ได้มามูธรรมดานะคะ เราจะมามูแบบไฮเทคกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนางฟ้า ตอนนี้จะมาบอกเกี่ยวกับความหมายนะคะของตัวเลขนางฟ้านะคะ หรือว่า Angel Number นั่นเองนะคะ ใครที่ไม่เคยได้ยินคำว่า Angel Number มาก่อนเลยนะคะ วันนี้คุณจะได้รู้ค่ะ ความลับที่เป็นภาษาของจักรวาลนะคะว่าหมายเลขเหล่านี้ที่คุณเนี่ย เคยได้เห็นโดยบังเอิญนะคะ บางทีคุณผ่านไปนะคะ อาจจะเป็น นาฬิกาที่คุณเห็นเป็นตัวเลขซ้ำๆกัน ไม่ว่าจะเบิ้ล2ตัวนะคะ 3 ตัวหรือว่า 4 ตัวก็ตาม หมายเลขเหล่านี้มีความหมายนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย คนที่ศึกษาทางด้านจิตวิญญาณเขาจะทราบอยู่แล้วนะคะ ยิ่งคนที่นั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์เนี่ย มักจะเห็นตัวเลขซ้ำๆกันตลอดเลยนะคะ และยิ่งเป็นคนที่ ใช้ในเรื่องของการคอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเปิดไพ่ต่างๆเนี่ยเขาจะรู้ศาสตร์นี้กันหมดเลยนะคะ เป็น เรื่องของเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะเดินไปตามทิศทางนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ใครมาบอกคุณ แต่คนที่เขามาบอกคุณ เป็นองค์เทพของคุณเองค่ะหรือว่า higher self ของคุณนะคะ